สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้ครับกับผมกนภัทรนะฮะทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือหมูนะครับที่เจ้าของร้านนั้นปรับราคาจากเดิม สิบห้า บาท ลดลงเหลือ แปด บาท ผักฟรีน้ำฟรีครับปรับราคาให้ถูกลงแต่ปริมาณเท่าเดิมแบบนี้ก็มีด้วย เราไปกันที่ร้านครัวเพื่อนกันก๋วยเตี๋ยวเรือ แปด บาทนะครับร้านตั้งอยู่หน้าปากซอยสายฝนร่วมใจซอยสิบเขตเทศบาลเมืองราชบุรีตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเจ้าของร้านชื่อพี่เอนะครับหรือว่าคุณปรารถนาณลำปางวัย สี่สิบเก้า ปีเปิดร้านมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ สิบห้า บาทต่อมาราวปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคุณลุงปั่นจักรยานเก็บของเก่าขายเข้ามาในร้านและถามพี่เอว่ามีก๋วยเตี๋ยวชามละ สิบ บาทไหมพี่เอตอบไปว่างั้นขายให้คุณลุง แปด บาทละกันน้ำฟรีผักฟรีมีเงินทอนให้อีก สอง บาทนับตั้งแต่นั้นมาครับก๋วยเตี๋ยวเรือ แปด บาทก็เป็นหนึ่งในเมนูยอดฮิตของร้านวันที่ขายดีขายได้มากถึง แปดพัน บาทเรามาคุยกับพี่เอเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ แปด บาทที่ใจกว้างเป็นแม่น้ำกันเลยครับ สวัสดีครับพี่เอครับ อยากให้พี่เอช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยครับวันที่คุณลุงเนี่ยมาขอซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ สิบ บาท
คือมีคุณลุงมาขอซื้อก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอะค่ะก็เลยขายให้แกแปดบาทแกจะได้มีเงินเนี่ยกลับบ้านอีกสองบาทตั้งแต่นั้นมาก็เลยลดราคาจากสิบห้าบาทมาเป็นแปดบาทเพื่อให้คุณลุงจะได้แบบว่ามาทานได้อีก
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ แปด บาทมีเครื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะมีมีเส้นมีหมูมีตับแล้วก็มีลูกชิ้นนะคะซึ่งร้านอื่นอาจจะราคาสิบห้าบาทแต่ร้านเราแปดบาท
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชามละ แปด บาททานสามคำหมดห้าชามอิ่มนะครับ พี่เอให้เครื่องทุกอย่างเท่าเดิมแต่ปรับราคาลดลงจาก สิบห้า บาทเป็น แปด บาท ลดราคาลงเกือบครึ่งแบบนี้ไม่ขาดทุนเหรอครับ
เราได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นไอ้ตรงขาดทุนเนี่ยไม่ได้ขาดทุนเพราะว่าเราได้ลูกค้ามาใช้บริการตลอด
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือราคา แปด บาทที่ว่าถูกแล้วนะครับพี่เอยังมีเมนูที่ว่าถูกกว่านี้อีกคืออะไรครับ
ถ้าเส้นล้วนๆเลยนะคะก็ห้าบาทไม่ใส่หมูไม่ใส่ลูกชิ้นอะไรเงี้ยก็ราคาเริ่มต้นที่ห้าบาท
แล้วพี่เอมีก๋วยเตี๋ยวเรือที่ราคาสูงกว่าชามละ แปด บาทไหมครับ
มีสามสิบพิเศษแล้วก็มีชุดอิ่มสี่สิบชุดแน่นห้าสิบชุดจุกเจ็ดสิบ
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ แปด บาทเคยมีคนทำสถิติทานมากสุดกี่ชามครับ
แปดสิบเอ็ดชามค่ะมาหกคนเนี่ยทานจริงๆแล้วสามคนส่วนอีกสามคนนี้ก็จะนั่งคุยซะมากกว่า
ตอนนี้นะครับสถิติอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ชามนะครับใครที่อยากทำลายสถิติก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ แปด บาทนะครับของของร้านครัวเพื่อนกันก๋วยเตี๋ยวเรือ แปด บาทก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ รักเธอข้างเดียวจนเบื่อ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า ชามละ แปด บาทด้วยถูกๆ